สบายดีพี่น้องเอ้ย สบายดี
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวนำพี่น้องเด้
อ สวัสดีตอนแลงๆเด้อพี่น้องเด้
อ หลานสาวมาแต่ปากเซพี่น้องเอ้ย
หลานสาวมาแต่ปากเซ
แม่นแล้ว เพื่อสิฮอดก็พอดีค่ำ
เอามา ลงมือเลย
ลงมือ โอ้
มีปิ่งไก่เซโน ซื้อปิ่งไก่เซโนต้อนฮับ
กับตำบักถั่ว
บ่แม่นปิ่งไก่เซโนแม่นางใหญ่ซื้อเด้อนี่ เป็นปิ่งไก่น้องสาวซื้อให้พี่น้อง เป็นปิ่งไก่สาวแก้วซื้อให้
เพิ่นถืกเลข
เพิ่นถืกเลข เออ เพิ่นถืกลอตเตอรี่ มีน้องสาวซื้อให้ ขอบอกขอบใจเพิ่นหลาย
ๆ ขอบอกขอบใจเพิ่นหลาย ให้เพิ่นถืกอีก ให้เพิ่นถืกหลายๆ
ให้ถืกหลายกว่าเก่าอีก
แซ่บเนาะ เอ้ย
มา มากินข้าวนำเด้
อ มา มา ข้าวแลงแล้วมา โอ้โห เอา ขอบใจ ขอบใจๆ
ขอบใจหลาย
เอา เอานั้นเพิ่นเอาไว้แม่น่ะ 10 พันเอาไว้แม่
เอาไว้แม่
10 พันเอาไว้แม่
ซื้อบัตรเจ้าค่ะ
ไปซื้อบัตรซื้อเบอร์ เอาแม่
ถ้าโอนถ้าเอ็นเพิ่นเลย
ยกเธอ 200,000 นะย่า
เผื่อบ่ทันเทื่อหน้าเด้
โอ้ย ทันเหมือนกัน มันบ่ยากนะน่ะ
ใส่โอนอีกนะ
โอนนี่ก็โอน ไว้รถไปซื้อบัตรซื้อเบอร์
สองทุ่มครึ่ง เออ เอาเบ็ดมาส่งบ่ติ
มาแม่งข้าวนะมึง
ไอ้ข้าวละ
ห้องบ่เต้ใช่
เอ้ย ห้องเบอร์ 9 เบอร์ 10 เนี่ย ได้บ่ มานบ่
มันบ่ได้ มื้อนี้ ไปเช้าที่คืออยู่ นั่นแหละ บ่เต้ เอาไปคือบ่อยู่
มัน
ออกไปนอกบ่
จับ
คือยังอยู่ใส่กระแจบ่ ห้องเบอร์ 10 ค่ะ
เบอร์ 10 บ่
เออ เบอร์ 9 เบอร์ 10 แม่นมันสองห้องอะของเรา
บ่เต้
มังกรบ่ได้จะอ้วนนะ
โอ้ย
อ้วน อ้วนเอ้ย ตาอ้วน เดี๋ยวบ่กินบ่ปิ้งไก่นี่ลูก
น่ากินปิ้งไก่เนาะ
กินบ่ปิ้งไก่นี่
กินแล้ว
กินกับหยัง
กินไส เพิ่นก็บ่เห็นเจ้ากิน
กินเลย
กินไสมาแม่ กินมา ไป
กินแล้ว
กินอยู่แล้วไป พาไปนะ
อยากจะหอมเพลง
อืม อืม ครับ อืม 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 ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
แซ่บปิ้งไก่น้องสาวซื้อมาตอนนี่
อืม
สาวกว่าปี30 40นะคอยกับ40ห่างกับฮูจักกันเมื่อวานนี่พี่น้อง
อืม
เอาก็ต้องบ่ได้เว้าหยังให้ฟังเนาะ เราผู้ใหญ่เขา
เขาอยู่ไกลเขาคงจะโมโห
เจ้าบ่ฮู้บ่ ของเจ้ายังบ่ทันเกิด
โอ้ย มาเกิดเลย
เอ้า
ยังไงอยู่
เราเอากันเจ้ายังบ่ทันเกิดเหรอ อืม
เกิดแก้วมันแห้งมันทั้งเกิดแล้วอ่ะ
เออ แก้วเป็นรุ่นน้องค่ะพี่น้อง
อืม เราเกิดตั้งแต่ตะหมู
ยังน้อยอยู่
อืม ตอนนั้นมันเป็นไทย เราสิว่าง โอ้ เข้าเนอะ เข้าเนอะ
กินข้าวหา
เข้าเลยมั้ง อืม
อืม
หอดแล้วหอดแล้ว
หรือใครจะรู้แล้วเนาะ อืมเข้าแล้ว อืม
เอ้ยเขากินปิ้งไก่เซโน่แล้วนี่มาแม่
อืม
นะ
คือบ่ให้นางน้อยใช้ซองเจ้าฮะ
นะ
อืม
คือบ่ให้นางน้อยใช้ซองเจ้าฮะ
อืม
โทรศัพท์ตายดีค่ะ
ตาย
โทรศัพท์ตายแล้วก็เจ้าก็บอกอัน บอกโทรช่องเจ้าตั้งหันแล้วก็น้องกดเข้าโทรศัพท์มันก็ฟู่แล้วแหละ
อืม
อืมเข้าไปส่งโตรหัสโตเจ้าตั้งเซาโอนใหญ่ตั้งให้เจ้าฮะ น้องเอาเข้าโทรศัพท์ของน้องมันก็ฟู่ขึ้นแล้วแหละ
อืม กินนะ
ใครกว่าโตบ่ปะ บ่าวจากปากเซ่โทรมาพี่น้องเลย จน FC จนลืมนะบ่ได้เอาคลิปลงโทรศัพท์เพิ่นตาย
อืม
โอ้จะจำนะ คุยเอาโลดนะมัน
กินนะ ต้องอายแล้ว นะ อาย FC เพื่อนอายกล้องไว้เนาะ
อืม อ่า
อืม อืม
อยู่ใช้อยู่ใช่บ่
ใช่ ใจเมียอ่ะ
ไป ซื้อของอยู่โลตัส
อืมเฮ็ดเวียกยังหั่นน่ะ
เฮ็ดขนมขายครับ
เออ
เฮ็ดเนยกรอบอันนี้โตเกียวเนยกรอบนี่
เออ
ติดต่อนัดไปนำดู
กำลังสุดมากอ๋อ
ถามมัน
เอาเงาเอาอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
นะ
คลิปนี้ก็จะลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องครอบครัว สาวภูไท
ผมขอบใจทุกกำลังใจพี่น้องเอ้ย
ขอมกขอบใจทุกกำลังใจ แล้วก็มีข่าวดีอีก เพราะว่าแม่นางใหญ่ บ่แม่นางใหญ่มีน้องแล้วพี่น้อง
อืม
คิดว่าตัวเองสิเป็นลูกสาวหลาก็ยังอีกพี่น้อง
อืม
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง